สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับคนโง่ซื้ออุปกรณ์เป็น EP ที่ 6 แล้วไม่น่าเชื่อว่ามันจะมี EP นี้ได้นะเพราะว่าเงินผมค่อนข้างที่จะหมดนะครับคือของชิ้นนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในหัวผมมานานมากนะครับซึ่งผมดูตั้งแต่วันศุกร์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้เป็นวันอังคารแล้วก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจกับตัวเองนะครับว่าของชิ้นนี้เราคงจะอยากได้จริงๆนั่นแหละมันเลยแบบติดอยู่ในหัวมาตลอดซึ่งตามปกตินะครับตัวผมเองเนี่ยก็จะไม่ค่อยอินอะไรมากนานขนาดนี้นะปกติก็จะแบบดูแล้วแบบอยากได้แต่ก็อาจจะแบบรอสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้อยากได้มันก็จะแบบลืมๆมันไปนะครับแต่อันนี้มันติดอยู่ในหัวจริงๆนะครับก็เลยต้องขอภรรยาในการซื้อนะเพราะของชิ้นนี้ราคาค่อนข้างสูงมากๆเลยแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะได้นะถ้าไม่นับไมค์นะ <laughs> ซึ่งของที่ผมซื้อมานะครับก็จะเป็นขาจับจอนะครับเป็นของ Ergonoz เหมือนกันโอ้โหที่มันเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือผมแกะมาระดับหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับในเมื่อที่ผมไม่สามารถที่จะแบบถ่ายมุมมองโต๊ะด้านข้างได้นะครับแต่ก็จะอธิบายอยู่ว่าแต่ละชั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งชั้นแรกที่เปิดมาเนี่ยก็จะเป็นคู่มือการติดตั้งนะครับแล้วพอเปิดจากกระดาษลังที่เป็นชั้นนี้นะครับก็จะมีขาจับจอนะครับซึ่งขาตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นแก๊สสปริงนะครับเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นตัวแก๊สสปริงนะครับซึ่งมันก็จะน่าจะดีกว่าเลย <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะซึ่งตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็น2ขานะครับ แอบเหมือนมาสค์ไรเดอร์ไฟเหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นเสาค้ำอย่างนี้นะครับก็สามารถติดตั้งได้2จอนะครับซึ่งจุดประสงค์หลักจริงๆแล้วก็คือผมอยากจะให้จอเนี่ยมันอยู่ทั้งบนกับล่างนะครับถ้าเกิดว่าใครดูคลิปฉลอง300 sub นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบแนวนอนอย่างนี้แล้วก็แนวตั้งอย่างนี้อีกจอหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ไม่น่าอัดคลิปนั้นไปเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยผมก็สั่งของใหม่มาอีกแล้ว <laughs> ก็สรุปง่ายๆนะครับก็คือมีอีกชิ้นหนึ่งที่เอาไปสำหรับจับจอทั้งหมด2จอแล้วก็มีตัวนี้นะครับถ้าให้เดาเนี่ยตัวนี้จะเป็นเดี๋ยวผมขอหยิบแค่อันเดียวนะแล้วถ้าเกิดว่าให้เดานะครับก็น่าจะเอามาเสียบกับไอเสาตัวนี้นะครับเนี่ยลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาค้ำกับจอประมาณนี้นะครับแล้วก็ลูกเก็บสายไฟเอาจริงปะแอบเหมือนมาสค์ไรเดอร์ไฟเหมือนกันนะใครทันบ้างอะมาสค์ไรเดอร์ไฟ <laughs> ผมก็หวังว่าผมจะไม่ได้แก่เกินไปนะที่รู้จักมาสค์ไรเดอร์ไฟนะครับ <laughs> ส่วนชิ้นนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะแข็งเลยอ๋อน่าจะเป็นตัวหนีบกับโต๊ะครับเนี่ยมันจะมีตัวโฟมกันรอยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นแบบตัวค้ำกับโต๊ะเดานะเดาเพราะว่าตามคอนเซ็ปต์ของช่องเรานะครับก็คือคนโง่ซื้ออุปกรณ์เพราะฉะนั้นแล้วการที่ผม รู้ก่อนที่จะซื้อเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกับคอนเซปต์นะครับแล้วก็ไม่ชัวร์ว่าไอเนี่ยมันจะสามารถตั้งกับโต๊ะผมได้ไหมเพราะว่ามุมโต๊ะของผมด้านหลังเนี่ยมันจะมีเป็นตัว built-in ชั้นวางนะครับไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านี่แหละฮะความโง่ล้วนๆเลย <laughs> แล้วก็มีวงแหวนไอ้สองอันนี้พอดูผมพูดไปหรือยังนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบอันละขานะครับอันละขา เหมือน à la carte ปะวะ <laughs> แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับ พวกน็อตเนิร์ดอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่ผมเกลียดมากๆเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ถุงนะครับ อันนี้ถุงที่ 2 แล้วก็ถุงที่ 3 แล้วก็อุปกรณ์การติดตั้งนะครับ ก็จะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะประแจเหรอหรือหกเหลี่ยมไม่รู้นะครับ แล้วก็มีอันนี้น่าจะหกเหลี่ยม ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบไอ้ที่เอาไว้ตีฉิ่งอย่างเงี้ยฮะ หยอกหยอกนะฮะก็อาจจะเป็นตัวที่เอาไว้ค้ำกับโต๊ะนะครับหนีบโต๊ะอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรเหมือนกันนะฮะแต่คิดว่าน่าจะแยกกันคนละขาอีกเช่นเคยนะครับ ก็ไม่รู้มันคืออะไรอะ เห็นไหมแล้วก็มีถุงน็อตอีกอันนึงโอเคผมตกหล่นไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้อีก 2 ถุงนะครับ ก็จะกลายเป็น 4-5 ถุงประมาณนั้นแหละ ชั้นแรกก็หมดไปแล้วนะครับ นี่ไม่เหลืออะไรเลย หมายถึงเงินนะไม่เหลืออะไรเลย <laughs> ต่อไปเป็นชั้นที่2นะครับ เอ้ยจะบอกว่าคงเป็นเรียกว่าชั้นที่ 2 ก็ได้นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นฐานตั้งนะครับของตัวที่วางจอนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 รูนะ ก็จะมีรู Type C แล้วก็น่าจะเป็นตัว Type A หรือไม่ก็ตัว พอร์ตHDMI นะครับ ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ ก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาเลยนะครับ แค่ว่ามันตั้งแบบแนวตั้งแนวนอนได้อะไรเงี้ยแค่นั้นแหละที่จะซื้อนะครับ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์เลยจริงๆเลยเนี่ยก็คือเป็นสายนะครับของ Ergonoz เองด้วยซ้ำ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น C to C นั่นแหละ แต่ว่าหัวตรงด้านนี้มันจะแปลกๆ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตูดมันอีกอันนึงเนี่ย เห็นไหมอันนี้คือ Type C แต่อันนี้ก็น่าจะเอาไว้เสียบกับตัวนี้ นะครับ มันก็จะสามารถที่จะเสียบชาร์จได้หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ อันนี้คือการอนุมานเอาล้วนๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นถอดType A นะครับ เห็นไหม A เหมือนกัน อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น A ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเปิด ให้ดูเลยดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ A แปลกๆนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวนะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบพอร์ต Type A แปลกๆ คิดว่าน่าจะเอาไว้เสียบกับตัวมันเองนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเสียบกับคอมพิวเตอร์ ก็มีแผ่นเพจตัวนี้น่าจะเป็นเพจสำหรับสวมกับ ตัวติดกับหน้าจอนะครับ เป็นตัว VESA Mount นะครับ ถ้าให้เดานะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นตัว Ergonoz ตัวคอของผมเนี่ย มันจะเป็นอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบหมุนหัวตรงเนี้ย แล้วก็ถอดแล้วก็เสียบเหล็กอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะติดตั้งลำบากอยู่ถ้าเกิดว่าติดตั้งด้วยคนเดียวอะนะ ซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะติดตั้งง่ายกว่าหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ก็ของทั้งหมดในกล่องนะครับ ก็มีเท่านี้เลยนะครับอันอ๋อลืมอีกอันนึง นี่อะไรไม่รู้อีกอันนึง เป็นเหมือนแบบบังๆคล้ายๆทรงปลาหมึก นะครับเนี่ย ถ้าจะเป็นตัวรูร้อยสายไฟมั้งผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันอีกแล้วครับท่าน นะครับ ก็มีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ มาเข้าถึงปัญหาของเราเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าสิ่งที่ผมกลัวจะติดไม่ได้เนี่ยก็คือตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่มองเห็นนะครับ ก็เนี่ยจะมีตรงนี้เนาะแล้วก็ จะบอกว่ายังไงดี คือตัวเนี้ยฐานมันอยู่นี่ แล้วเกิดว่าเหล็กมันอยู่เนี่ย ก็คือตัวเนี้ยฐานมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวไม้ตัว built-in เนี่ยอยู่ตรงนี้ ผมไม่ชัวร์เลยว่ามันจะติดตั้งได้ไหม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คือถ้าเกิดว่าจะย้ายคอม ไปอยู่ด้านในเนี่ยแล้วก็เอาที่จับจอมาอยู่ด้านนอกเนี่ยก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเคสตัวเนี้ยมันจะสูงกว่าตัวไม้ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับก็จะเป็นปัญหาที่ตัวผมเองเนี่ยน่าจะประสบพบเจอนะ แต่ในเมื่อถ้าเกิดว่าไม่ซื้อมาลองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะติดตั้งได้ไหมเพราะว่าผมพยายามจะหาข้อมูลแล้วว่าไม้เนี่ยมันสูงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้อยู่ดี เดี๋ยวก็ลองมาดูกันแล้วกันว่ามันจะสามารถติดตั้งมันได้หรือเปล่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องประกอบกันแล้วนะครับ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวนี้นะครับ แล้วก็เตรียมสายนะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส D นะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วคู่มือมันก็จะมีบอกอยู่ โอเค อันดับแรกนะครับ ให้ขันน็อตตรงนี้ นี่ เดี๋ยวนะ เห็นไหมเอาเป็นว่าน็อต2จุดนี้นะครับที่เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็เอาเครื่องมือที่เขาแถมมาเนี่ย ขันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะผมไม่ค่อยชอบเครื่องมือที่แบบเป็นแบบไฮบริดอย่างนี้เลยอะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่สะดวกอ๋อน่าจะใหญ่ไปฮะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนะ คู่มือเครื่องมือมันก็จะมีให้แค่นี้เองนะ ผมอาจจะต้องหาอันใหม่หรือเปล่าวะคาดการไว้ว่าน่าจะต้องหา ไขควงเองอะฮะเดี๋ยวผมขอลองรื้อดูก่อนว่ามันแถมมาหรือเปล่านะโอเค ผมว่าเครื่องมือนี้แหละน่าจะถูกต้องแล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าโคตรจะไม่สะดวกเลย แต่ก็พอไขได้นะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำจริงๆแล้วน่าจะมีไขควงหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยน่าจะมีไขควงน่าจะดีกว่านะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่มีเอาละผมว่าไม่ไหวละเดี๋ยวผมจะลองพยายามรื้อดูแล้วกันว่าผมมีไขควงหรือเปล่านะ <laughs> เอาเป็นว่าผมน่าจะใช้นี้ได้นะครับ อันนี้น่าจะผมไม่จำไม่ได้แล้วว่าแถมกับอะไรสะดวกกว่าเยอะเลยนะครับจากที่ขันน็อตมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถถอดได้นะครับ ซึ่งมันก็ต้องควรจะถอดได้นั่นแหละ แล้วก็รูมันก็จะหายไปแล้ว ก็คือตัวนี้อาจจะต้องเจาะนะครับใช่ด้วย ก็คือใช้นิ้วเนี่ยฮะกดไปเลย ได้แล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าผู้ผลิตนะครับ มาเห็นคลิปนี้ก็เนี่ยแหละ อาจจะเป็นความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะครับ แต่ก็ ลองไว้พิจารณาดูแล้วกันนะครับ ได้ละ อันหนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งนี่ไม่ชัวร์เลยฮะ แต่มันก็น่าจะกดเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ว่ารูมันค่อนข้างที่จะเหมือนอันตรายเหมือนกันนะ คือกูต้องเจาะยังไง <laughs> อ๋อ มันเหมือนจะให้หักแค่ ด้านบนนี้นะครับเนี่ยได้ไม่ใช่เรียกว่าด้านบนดิเนี่ยตรงเนี้ยเขาให้หักแค่ตรงนี้นะครับ โอเคอันนี้หักง่ายอันนี้ให้คะแนนความง่ายเนี่ย100นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยสายที่เขาแถมมาให้นะแต่แปลกอย่างหนึ่งของที่เขาเอาไว้ให้เรามาประกอบเป็นอย่างแรกเนี่ยอยู่ข้างใต้นะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องใช้ไอ้พวกนี้นะครับไปอยู่ด้านในของสายนะครับเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่า ไอ้หัวที่มันแปลกๆเนี่ยน่าจะเอามาใส่แล้วแหละลักษณะมันก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอประกอบแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าไล่สายโหไล่สายยากแอบยากเหมือนกันนะครับแล้วก็เนี่ยไล่สายยังไงก็ได้นะครับให้มันมาออกร่องนี้นะครับมันจะมีร่องอยู่เห็นไหม เนี่ยมันจะมีร่องตรงนี้อยู่นะครับก็ไล่ให้มันได้แล้วกันนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับว่าสายพวกนี้จะเป็น W กับ V นะครับ เนี่ยไอ้พวกนี้จะเป็น WV ซึ่ง W เนี่ยน่าจะเป็นไอ้ เจ้าตัวนี้นะครับที่เป็น C to C นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Type A จะเป็นตัว V นะจริงๆในคู่มือมันก็มีบอกนั่นแหละแต่เผื่อใครที่ซื้อไปแล้วยังไม่สามารถที่แบบประกอบได้หรือแบบอาจจะงงว่าเฮียมันคืออะไรวะอะไรเงี้ยก็เนี่ยแหละฮะ คำตอบนะครับ อ๋อขอโทษครับจริงๆแล้วมันต้องเอาอันนี้มาใส่ก่อน พลาสติกที่เราถอดมาเนี่ยเราก็ต้องเอามาใส่ ให้มันได้ลักษณะ อย่างเงี้ยนะฮะ อย่างนี้พลาสติกที่เราถอดมานะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสาย Type C เดี๋ยวนะ อ๋อแสดงว่าที่ผมเห็นดูที่ว่าเขาแบบ ไอ้ถ่ายมาใน แอปขายของของเขานะครับก็ ให้อนุมานไปก่อนเลยว่าน่าจะแบบ บอกว่าไงอ่ะคือมันก็แบบติดเบี้ยวความเบี้ยวของรู Type C เนี่ยมันก็จะมีทีนี้อยู่ที่ว่าเราฝีมือเราแล้วแหละว่าเราจะสามารถติดมันได้ไหมนะครับก็ ผลออกมาก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวขันน็อตประกอบมันไปเลยแล้วกันก็คือขันน็อตที่เราถอดออกมานั่นแหละฮะก็อย่าเพิ่งขันแน่นทั้งสองด้านนะครับบางทีไอ้พลาสติกเนี่ยอาจจะเพเยอก็ได้นะ ก็ขันให้แบบ พอได้นะฮะพอได้แล้วพอแน่นอยู่เห็นไหม Type C เนี่ยสามารถเข้าตรงร่องมันได้นะครับส่วนตัวเนี้ย อาจจะต้องแบบว่าให้มันแบบพับไปเองนะครับลักษณะประมาณนี้เป็นสายบังคับ ครับแล้วก็ วางสายไว้อย่างนี้ นะครับให้มันมีรูออกนั่นแหละว่ากันง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ประกอบไปที่โต๊ะนะครับแต่ทีเนี้ยความหวาดเสียวของผมเลยนะมันจะได้จริงๆหรือเปล่า ตัวผมเองยังไม่มั่นใจเลยเพราะว่าโต๊ะผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีพื้นที่ที่จำกัดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอลองเทสดูก่อนว่าถ้าเกิดเอาเสากระด้งเนี่ยมาใส่อะแล้วมันสามารถจัดตรงนี้ได้ไหมซึ่งก็เป็นไปตามคาดครับไม่สามารถที่จะ ไอ้นี่มันได้นะครับติดเลยนะครับเสาค่อนข้างที่จะสูงกว่าตัว built-in ของผมนะครับวิธีแก้เนี่ยมีอยู่ท่าเดียวเลยตอนนี้ก็คือ เอาไปไว้ทางด้านนี้ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะติดเคสคอมพิวเตอร์ผมไหมนะแล้วก็พื้นที่เคสของผมตอนนี้มันก็มีอยู่แค่นี้ก็เดี๋ยวขอจัดท่าจัดทางมันก่อนนะครับแม่งเป็นอะไรที่แบบผมกะไว้แล้วว่าแม่งใส่ไม่ได้แต่ก็แบบซื้อมาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่า หนีบแบบโต๊ะนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นแบบหนีบเนี่ยจะต้องใช้เหล็กดำอย่างที่ผมบอกนั่นแหละตอนแรกผมอนุมานไว้ว่ามันไม่น่าจะใช่นะครับเนี่ยตัวเนี้ย ก็คือต้องใส่แล้วก็เอาน็อตเนี่ยขันมันไปนะครับเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวน็อตเนี่ยมันจะดึงไอ้พวกนี้ไปเองนะครับส่วนที่ใครมีแผ่นเพจเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาค้ำอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ยเอามาหนีบให้มันกระจายแรงไปได้เลยนะครับทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะวางจอไว้ตรงนู้นนะครับแต่ว่าน้ำหนักของคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยมันหนักแล้วถ้าเกิดว่าไปไว้ฝั่งนู้นเนี่ยค่อนข้างที่คิดได้เลยว่าโต๊ะเนี่ยน่าจะเอียงไปฝั่งทางซ้ายมือนะครับก็เลยเปลี่ยนวิธีนะครับมาจับจอที่ด้านขวาแทนนะครับจะได้กระจายน้ำหนักทั้งสองฝั่งอ่ะโอเคสิ่งที่ผม เคยถามอยู่ว่ามันมีไว้เพื่ออะไรนะฮะก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะมีเหมือนลักษณะแบบหกเหลี่ยมนะครับ ขันให้มันบีบเข้าไปอีกเนี่ยมันจะมีจุกยางสีขาวๆเห็นไหมมันก็จะบีบตัวเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมใส่ผิดวิธีนะ จะต้องใส่ เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ให้มันล็อกเลยนะเมื่อกี้ผมเผลอขันไปแน่ๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตขันออกก่อนอ่ะต่อไปเป็นตัวเอกของเราก็คือเจ้าตัวนี้นะครับตัว Armour ตัวนี้นะครับก็ ใส่มันเข้าไปอย่างนี้เลยลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับขาแรกนะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับก็มันจะมีตรงนี้ แง่งรูตรงนี้ให้เราใช้ จะบอกว่าไงดีไขควงเหรอไขควงนะครับหมุนให้มันแน่นระดับหนึ่งต่อไปนะครับก็เป็นวิธีการถอด VESA Mount นะครับก็จะมีตัวนี้หมุนง่ายผมว่ามันเริ่มจะง่ายขึ้นแล้วมันค่อนข้างที่จะ friendly กับมือใหม่นะครับถามว่าเอาพวกนี้ออกไปเพื่ออะไรนะครับก็คือเอาแผ่นเพจตัวนี้ ไปติดกับจอเอานะครับตัวนี้นะแผ่นเพจตัวนี้ติดกับจอส่วนตัวนี้ก็จะติดกับแง่งข้างบนมันอ่ะลักษณะมันนะครับก็ จะเป็นประมาณนี้ อ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมนี่ตัวนี้ นะครับจะมีทั้งหมด2ตัวจุดสังเกตนะผมไม่รู้ว่าทุกไอ้อันนี้มีเหมือนกันหรือเปล่าก็คือจะเป็นแบบสีน้ำเงินประมาณนี้ นะครับแล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นบูทรองนะครับก็ยัดเข้าไป ข้างใต้เนี่ยแหละครับมันจะมีน็อตของมันอยู่นะครับแล้วก็ เอาเนี้ย ขันเข้าไปเหรอ น่าจะใช่แล้วล่ะน่าจะต้อง ขันเข้าไปแล้วก็เท่าที่ผมรู้สึกได้นะอาจจะต้องแบบ ถอดฐานนี่ใหม่ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าทำไมไอ้นี่มันเหมือนกับคอมันหักอ๋อเนี่ย อาจจะต้องแบบเพิ่มแรงต้านให้มันอีกนิดนึงนะครับก็จะต้องใช้หกเหลี่ยมที่ใหญ่ที่สุดที่เขาแถมมาให้นะครับก็คือตัวนี้ นะครับในการขันปรับนะแล้วก็มันจะมีบอกอยู่ว่าอันไหนบวกอันไหนลบนะครับก็ขันไประดับหนึ่งก่อนแล้วกันให้มันพอแบบ พอไปได้อันนี้ไม่ได้แล้วอะไรวะแบบหมุนแป๊บเดียวเองนะครับก็ตอนนี้ก็แผ่นเพจที่เราถอดออกมาจาก ไอ้ด้ามเหล็กตรงนั้นนะครับก็เอามาทาบนะว่า VESA เราอะอยู่ที่รูไหนนะครับประมาณนี้ นะแล้วก็ เดี๋ยวนะมันมีลูกศรลงแสดงว่าเดี๋ยวผมขออ่านคู่มือแป๊บนึงใช่ลูกศรเนี่ยเอาไว้เป็นแบบเป็นทางขึ้นนะครับมันก็จะมีลูกศรบอกอยู่เป็นทางขึ้นแล้วก็วัดรูให้ได้ นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ ส่วนน็อตที่ใช้เนี่ยต้องดูช่องนี้นะครับถ้าเกิดว่า Versa ของ ทุกคนอยู่ที่75กับ100นะครับก็จะต้องใช้เป็น MA กับ MD MA เนี่ยจะเป็นน็อตส่วน MD เนี่ยจะเป็นตัวเมียนะครับ ก็โชคดีที่ถุงมันบอกอยู่นะ MA ตัวนี้นะครับแล้วก็ MD ตัวนี้ก็คือใช้อันไหน ตัดอันนั้นนะครับขั้นตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าขันให้มันพอแบบ เหมือนแบบเนี่ยพอมันจะได้อย่างเงี้ยแล้วเราค่อยแบบไปขันตัวอื่นก่อนนะเพราะเกิดว่าเราขันแน่นไปเลยอย่างเงี้ยตรงรูอื่นมันอาจจะฝืนนะครับอย่างที่อย่างสังเกตดูเมื่อกี้ผมขันใช่ไหมยังไม่ทันแบบตึงมือเลยนะ พวกเหล็กพวกนี้มันก็จะแบบ ดันกันเข้ามาแล้วเห็นไหมก็มาย้ำน็อตอีกทีนะครับอันนี้รอบนี้เอาให้แน่นเลยนะครับ โอเค ผม จะสารภาพกับทุกคนตามตรงว่า ผมใส่ผิดครับหมุนแก้ก่อนผมก็ว่าเดี๋ยวมันตกจังวะนะครับปัญหาต่อไปของผมเลยก็คือ ไอ้น็อตบ้าเนี่ย มันไม่ออกละ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อีกวันหนึ่งเลยนะเพราะว่าเราจะต้องเอาไอ้เจ้าน็อตตัวปัญหา ออกมานะครับซึ่ง กว่าจะออกได้นี่ก็ตอนเช้าครับเพราะว่ากลางคืนไม่ไหวแล้วง่วงก็เลยนอนไปนะครับแล้วก็ลักษณะจะประมาณนี้จุดสังเกตง่ายๆนะไอ้ตรงที่มีปัญหาก็คือด้านนี้เนาะที่ผมติดตั้งผิดไปนะครับคือถ้าเกิดทุกคนเนี่ยติดตั้งมันไปนะครับก็ลองสังเกตดูดีๆว่าไอ้ด้านที่ปรับความหนืดความอะไรของมันนั่นแหละฮะก็จะต้องอยู่ทางด้านขวาหรือว่าทางที่เราจะต้องแบบหันหน้าเข้าตัวอย่างนี้อันนี้ก็คือตอนติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะไม่สมมาตรกันเนาะอย่างที่บอกว่าผมยังติดปัญหาเรื่อง built-in ของผมนะครับ ก็คือตัวเนี้ย ไอ้ไม้ชั้นวางไม้ตรงนี้นะครับก็ ค้ำกับตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้คือแบบติดแบบแน่นเอียดเลยนะครับ ส่วนปัญหาชิ้นต่อมานะครับก็คือผมไม่สามารถโชว์ข้างในเครื่องของผมได้แล้วนะครับก็ต้องเอาทางด้านหลังเคสเนี่ยมาไว้ทางด้านนี้นะเพราะว่าสาย HDMI อะไรตั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะสั้นนะครับก็ สรุปมาได้ก็คือประมาณนี้ส่วนขาจับอันนี้นะครับโจทย์ของผมก็คือจอบนจอล่างนะครับตอนนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ลองเช็คการตั้งไมค์นะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้ก็จะไม่ค่อยขวางสายตาตัวเองบ้างนะครับอันนี้เป็นจอเล่นเกมนะอันนี้ก็จะเป็นจออ่านแชทนะครับส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับที่ผมต่อเข้ามาใหม่นะก็นี่เลยสายมันดูรุงรังกว่าเดิมอีกและที่สำคัญเลย <laughs> คือดูด้านหน้าเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าไม่ค่อยมีสายสักเท่าไหร่นะครับส่วนในสายที่อยู่ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นพวกสายหูฟังแล้วก็จอยนะครับซึ่งหลักๆแล้วผมไม่ค่อยใช้แบบเป็น wireless เท่าไหร่เพราะว่ามันก็จะมีเสียงแบบเหมือนสัญญาณกวนแปลกๆนะครับก็เลยตัดสินใจว่าใช้แบบมีสายเลยละกันเพราะว่าบางทีมันก็หลุดคา stream เลยนะครับส่วนจอยนะครับก็เสียบสายเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยตอนที่ผมเล่นเกมอยู่เนี่ยบางทีมันก็ แบตหมดกลาง stream เหมือนกัน ซึ่งโดยรวมนะครับมันก็โอเคและสำหรับผมนะก็ตามโจทย์เลยก็คืออยากอ่านตรงด้านบนแล้วก็อยากให้จอเล่นเกมเนี่ยอยู่ระดับสายตาจริงๆนะเพราะปกติแล้วมันจะอยู่แบบผมจะต้องเงยอย่างเงี้ยในการดูตอนนี้มันก็ยังอยู่ในระดับสายตาที่น่าพอใจแล้วนะครับคือตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดในการเล่นเกมนะเพราะฉะนั้นแล้วการใช้จอยแล้วก็มามองในมุมนี้ผมว่าโอเคแล้วก็พื้นที่ในการกวาดเมาส์มันก็น้อยลงเพราะว่าแผ่นเพจตัวรองรับกระจายน้ำหนักอะฮะก็จะมาอยู่ทางด้านขวานะครับทำให้พื้นมันไม่เสมอกันส่วนลำโพงนี่ก็ โยกไปเย่มาเลยนะ ก็จะมีอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอีกทีหนึ่งซ้ายขวานี่ก็คือระดับเสียงมันจะไม่เท่ากันแล้วก็เดี๋ยวลองหาวิธีแก้กันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ว่าตอนนี้งบหมดแล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็อาจจะได้วิธีการติดตั้งไปบ้างนะก็หวังว่าคนที่พลาดดูคลิปนี้ไปนะครับก็อาจจะได้แนวทางในการติดตั้งแล้วเนาะว่าจุดไหนที่ไม่ควรพลาดนะครับซึ่งในคลิปมันก็มีบอกไปแล้วแหละเพราะว่าอย่างที่บอกฮะตามคอนเซปต์รายการเลยก็คือคนโง่ซื้ออุปกรณ์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ EP หน้าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็กดติดตามกันไว้ก่อนเลยแต่ก็ไม่ชัวร์ว่าจะได้ซื้อเมื่อไหร่นะไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน